สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรายการติดเทรนด์ ครับและวันนี้ก็อยู่กับผมก๊อตกรีงไก่เช่นเคยนะครับสำหรับแฮชแท็กที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะฮะนั่นก็คือแฮชแท็ก #GetWellSoon ซิ่วหมินนั่นเองครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมเกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากมีกระแสการรีทวิตกันหนักมากๆจนทำให้ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งไปแล้วนะครับผมสำหรับแฮชแท็กนี้เนาะซึ่งเรื่องราวทั้งหมดครับผมเกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากซิ่วหมินนะฮะนักร้องหนุ่มของเราติดโควิด -19 นั่นเองนะครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับครับและวันนี้นะฮะทางรายการติดเทรนด์ของเราก็ไม่พลาดนะครับผมที่จะนำเอาคลิปนะครับผมความน่ารักของซิ่วหมินนะครับมาฝากแฟนๆด้วยเดี๋ยวไปชมคลิปภาพบรรยากาศกันก่อนเลยครับ
สวัสดีครับผมชิวมินจาก EXO ครับ
บอกเลยนะฮะว่าซิ่วหมินเนี่ยเป็นอีกหนึ่งหนุ่มมากความสามารถจริงๆนะครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับผมก็เกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ครับผมทาง SM Entertainment นะครับผมก็ได้แจ้งนะครับผมเพื่อให้แฟนคลับของซิ่วหมินเนี่ยทราบว่าผลตรวจของซิ่วหมินเนี่ยเป็นบวกหรือว่าติดเชื้อโควิด -19 นั่นเองเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมนี้นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยซิ่วหมินเองเนี่ยนะฮะก็ได้มีการทำการตรวจเชื้อโควิด -19 ก่อนหน้านี้มาแล้วนะฮะก็คือวันที่ 4 ก็ได้มีการไปตรวจแล้วแต่ว่าผลเป็นลบก็คือไม่ติดเชื้อโควิดนั่นเองแต่พอมาวันที่ 5 ก็มาตรวจอีกระลอกนึงฮะ ผลปรากฏว่าเป็นบวกนั่นเองนะครับผมจึงทำให้เขาเนี่ยตอนนี้กำลังกักตัวรวมถึงทำการรักษาอยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งทาง SM Entertainment เองก็ออกมาโพสต์ชี้แจงอย่างละเอียดเลยนะฮะว่าเขานะครับผมติดได้ยังไงซึ่งงานนี้นะฮะก็ส่งผลให้สมาชิกในวงรวมถึงทีมงานก็ต้องกักตัวกันด้วยนะฮะขณะรอผลที่ชัดเจนนั่นเองซึ่งนอกจากนี้นะฮะรายการออกอากาศทั้งหมดที่ซิ่วหมินเข้าร่วมได้รับแจ้งถึงข้อเท็จจริงนี้แล้วนะฮะทั้งนี้ฮะนักแสดงและทีมงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับละครเวทีที่เขาได้เข้าร่วมแสดงนะฮะจะได้รับการตรวจโควิด -19 ด้วยนะฮะซิ่วหมินจะหยุดตารางงานทั้งหมดทันทีโดยปฏิบัติตามแนวทางการกักตัวอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับอันนี้ก็ขอแสดงความห่วงใยไปถึงซิ่วหมินรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนด้วยนะครับผมเนาะขอให้หายเร็วๆกลับมาแข็งแรงสุขภาพดีเหมือนเดิมด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมตอนนี้โอ้โหก็ต้องบอกว่าสถานการณ์โควิดในเมืองไทยเองเนี่ยก็ยังไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่นะฮะมีทั้งยอดผู้ติดเชื้อยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วแต่ 20,000 แล้วนะฮะอย่างไรก็ตามทางรายการของเราก็ฝากความห่วงใยถึงแฟนๆด้วยแล้วกันนะครับผมกินร้อนช้อนกลางล้างมือออกไปไหนมาไหนก็สวมแมสพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยรวมถึงเว้นระยะห่างด้วยนะครับผมด้วยความปรารถนาดีจากทีวีพูลนะครับสุดท้ายนี้ครับผมหมดเวลาของรายการติดเทรนด์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแฟนๆรายการติดเทรนด์ของเราอยากให้เรานำเทรนด์ทวิตไหนมาฝากอยากให้เรานำเทรนด์ทวิตไหนมาเล่าให้ฟังก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะฮะอย่างไรก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย